สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้ผมจะไปรับรถลูกค้ามา service นะครับ เป็น service รอบแรกสำหรับ E350e นะครับ
ค่าใช้จ่ายรอบนี้นะครับ สำหรับรถการเช็คระยะครั้งแรกนะครับของ E350e นะครับก็อยู่ที่ รวมนะครับอยู่ที่ 7,408 บาท 15 สตางค์นะครับ ก็จะมีค่ากรองเครื่องนะครับค่าน้ำมันเครื่องแล้วก็จะเป็นค่าบริการตรวจเช็คนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับค่าใช้จ่ายไม่ได้สูงเลยนะครับสำหรับ การเช็คระยะ นะครับผม ครับนี่ก็เป็นรีวิวการ เช็คระยะนะครับสำหรับ E350e Avantgarde นะครับเช็คระยะรอบแรกลูกค้าใช้น้อยมากๆเลยนะครับค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับลูกค้า ที่สนใจรถ benz ก็กดติดตามช่องของผมไว้นะครับ ผมจะมีข้อมูลข่าวสารต่างๆของ benz มาลงให้ดูนะครับมีทั้งรีวิวการทดสอบขับขี่รถนะครับแล้วก็มีรถพวกรถ certify รถป้ายแดง ที่เป็นรถทดลองขับนะครับแล้วก็รถมือสองที่ลูกค้านำมา turn เนี่ยเดี๋ยวจะมาลงให้ดูนะครับสำหรับคนที่สนใจ benz นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ